เวอร์เทสไฟดิ่งลงมาเหยียบพื้นโลกสองหุ่นรบตั้งท่าเตรียมสู้ก่อนจะพุ่งใส่กันแล้วเวอร์เทสไฟโยกตัวหลบคมดาบของกลาโดและโจมตีกลับด้วยเวอร์เทสบาซูก้าแต่กลาโดตวัดดาบฟันหัวรบทิ้งสายตามันเฉียบคมมากมันไม่โดนโจมตีเลยสักนิดกลาโดฉลาดกว่าอสูรเหล็กก่อนหน้านี้มันมีภาษาของตัวมันเองและเข้าใจภาษาคนด้วยเวอร์เทสไฟเหวี่ยงลูกข่างยักษ์โจมตีกลาโดแต่ก็โดนฟันทิ้งทุกการโจมตีระยะไกลทำอะไรมันไม่ได้กลาโดเหวี่ยงดาบชี้หน้าเวอร์เทสไฟแล้วก็บ่นอะไรไม่รู้เป็นภาษาเอเลี่ยนราวกับว่ามันกำลังท้าดวลดาบกับเวอร์เทสไฟทักษะการใช้ดาบของกลาโดคมกริบยังกระบัดโตใสหากดวลกันตรงนี้มีหวังเวอร์เทสไฟโดนฟันจนขาดสองท่อนแน่เราควรถอยเพื่อไปคิดหาวิธีสู้สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับขอต้อนรับเข้าสู่แมวบังสปอยสงครามระหว่างมนุษย์กับเอเลี่ยนครั้งนี้พวกเขาต้องปะทะกับกลาโดอสูรเหล็กซามูไรที่มีฝีดาบพลิ้วไหวราวกับสายฟ้าฟาดงานนี้ใครจะเป็นฝ่ายชนะกับ Voltes V Legacy เรื่องราวจะสนุกสุดมันและตื่นเต้นขนาดไหนนั้นเราไปชมสปอยพร้อมกันเลยครับ ความเดิมจากตอนที่แล้วหลังจากเวอร์เทสไฟตวัดดาบเลเซอร์ซอร์ดผ่าร่างเจ้าวายเซนเจอร์จนตัวแยกแล้วระเบิดตุ้มเป็นอีกครั้งที่พวกซาโดสเป็นฝ่ายแพ้เขาโกรธมากและได้ลงโทษเหล่าแม่ทัพโบยซันเป็นฝ่ายบุกแต่กลับพ่ายแพ้ถึง2รอบมันเป็นความอับอายขายขี้หน้าซาโดสรายงานการพ่ายแพ้ครั้งนี้ให้ราชาทรงทราบโดยราชาก็โกรธมากและบอกว่าหากซาโดสยึดครองโลกไม่ได้ราชาจะถอดถอนตำแหน่งและยศถาบรรดาศักดิ์ของซาโดสให้เขากลายเป็นทาสไปตลอดชีวิตซาโดสจะแพ้อีกไม่ได้ถึงเวลาที่จะต้องปล่อยโคตรอสูรเหล็กออกมาสู้เจ้านี่คือกลาโดอสูรเหล็กซามูไรสมองของมันเป็นปัญญาประดิษฐ์อัจฉริยะฉลาดในระดับที่สามารถเรียนรู้ทักษะการใช้ดาบซามูไรจนแตกฉานนายพลตราโกเก็บข้อมูลหุ่นเวอร์เทสไฟขณะต่อสู้แล้วก็พบว่าอาวุธที่แข็งแกร่งที่สุดของเวอร์เทสไฟคือดาบเลเซอร์ซอร์ดหากเทียบกับกลาโดทักษะวิชาดาบของเวอร์เทสไฟถือว่าเด็กน้อยมากแบบนี้กลาโดชนะได้สบายแน่ซาโดสสั่งการให้ทุกหน่วยเร่งมือทดสอบเกราะและอาวุธของกลาโดให้พร้อมรบเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้เพื่อบดขยี้เวอร์เทสไฟให้แหลกเป็นชิ้นในขณะเดียวกันทางด้านหน่วยเวอร์เทสไฟก็มีเรื่องราวมากมายเกิดขึ้นพวกเขาจัดพิธีศพและไว้อาลัยให้คุณแม่พวกสตีฟเสียใจมากและยังคงทำใจไม่ได้ในเวลาที่เจ็บปวดแบบนี้อีวาแฟนของสตีฟก็ยังจะมาบอกเลิกมันทำให้สตีฟเจ็บปวดกว่าเดิมหลายเท่า ส่วนทางด้านบิ๊กเบิร์ดเขาก็กินดื่มเพื่อระบายความเศร้า แล้วก็ได้เจอสาวที่ตรงสเปค เธอชื่อจูดี้ การที่บิ๊กเบิร์ดได้คุยกับจูดี้ทำให้เขาลืมเรื่องคุณแม่ไปได้บ้าง ส่วนลิตเติ้ลจอนนั้นก็เยียวยาจิตใจโดยการซื้อของเล่นเป็นเรือบังคับที่อยากได้มานานแล้ว ทางด้านมาร์คเขาก็ได้รู้ความจริงเกี่ยวกับคุณแม่ มาร์คคิดมาตลอดว่าแม่ทิ้งเขา แต่แท้จริงแล้ว แม่ของมาร์คไปเก็บสมุนไพรในป่า แล้วโดนฝูงหมาป่าทำร้าย และได้สู่ขิตไปตั้งนานแล้ว มันทำให้มาร์คเปลี่ยนทัศนคติที่มีต่อคุณแม่ เขาเลิกเกลียดคุณแม่เมื่อได้รู้ความจริง มันทำให้มาร์คมีสมาธิไม่คิดฟุ้งซ่าน และเห็นอกเห็นใจคนอื่นมากขึ้น ในขณะที่เหล่าเวอร์เทสไฟกำลังใช้ชีวิต ทางด้านพวกซาโดสก็ปรับแต่งอสูรเหล็กกลาโดจนพร้อมรบ และเตรียมบุกไปทำลายล้างโลกนายพลดราโกมั่นใจมาก เขาถ่ายโอนทักษะวิชาดาบของเหล่าซามูไรที่เก่งที่สุดในโลก เข้าไปในสมองกลาโด แถมดาบของกลาโดยังถูกหลอมจากโลหะผสมกับเจอร์เมเนียม เป็นหนึ่งในโลหะที่แกร่งที่สุดในจักรวาล เลเซอร์ซอร์ดของเวอร์เทสไฟไม่มีทางเทียบได้ และเมื่อเตรียมการทุกอย่างพร้อม ซาโดสก็สั่งให้ทุกหน่วยบุกโจมตีได้ โดยหน่วยของเวอร์เทสไฟที่คอยจับตาดูอยู่แล้ว ก็ตรวจพบกองยานของซาโดสและทำการเปิด barrier ป้องกันตั้งแต่เนิ่นๆ เพื่อไม่ให้ฐานทัพโดนโจมตีจนพังยับ เหมือนตอนเจ้าไวเซนเจอร์ ทุกหน่วยรบบุกโจมตีถล่มกลาโด แต่ก็โดนมันเหยียบ แล้วโดนทำลายจนราบคาบ กลาโดตวัดดาบฟันเครื่องบินเจ็ตจนขาดสองท่อน มันแข็งแกร่งจนหน่วยเวอร์เทสไฟถึงกับอึ้ง แต่พวกเขาก็ไม่มีทางเลือก มีแต่จะต้องสู้สุดกำลังเท่านั้น เหล่านักขับเข้าประจำยานรบ และทะยานขึ้นฟ้าบินตรงไปหาเจ้ากลาโด การเคลื่อนไหวของกลาโดแตกต่างจากอสูรเหล็กก่อนหน้านี้ มันพลิ้วไหวราวกับมีชีวิต เวอร์เทสไฟมาถึงและกระหน่ำโจมตีใส่กลาโดด้วยอาวุธทั้งหมดที่มียิงถล่มอย่างต่อเนื่อง แต่กลาโดไม่สะเทือนเลยสักนิด มันตวัดดาบฟันหัวรบทิ้งราวกับหัวรบพวกนั้นเป็นภาพ slow motion คงต้องรวมร่างเท่านั้นจึงจะชนะ หน่วยเวอร์เทสไฟตั้งขบวนยานรบแล้วกดปุ่มรวมร่าง ประกายสายฟ้าปะทุออกมาจากยานรบทั้งห้าแต่ละลำปรับเปลี่ยนรูปร่างเป็นชิ้นส่วนต่างๆของหุ่นรบ เป็นฉากประกอบร่างที่โคตรจะเละท่อ และในที่สุดหุ่นเวอร์เทสไฟก็พร้อมรบ เวอร์เทสไฟดิ่งลงมาเหยียบพื้นโลก สองหุ่นรบตั้งท่าเตรียมสู้ก่อนจะพุ่งใส่กันแล้ว เวอร์เทสไฟโยกตัวหลบคมดาบของกลาโด และโจมตีกลับด้วยเวอร์เทสบาซูก้า แต่กลาโดตวัดดาบฟันหัวรบทิ้ง สายตามันเฉียบคมมาก มันไม่โดนโจมตีเลยสักนิด กลาโดฉลาดกว่าอสูรเหล็กก่อนหน้านี้ มันมีภาษาของตัวมันเอง และเข้าใจภาษาคนด้วย เวอร์เทสไฟเหวี่ยงลูกข่างยักษ์โจมตีกลาโด แต่ก็โดนฟันทิ้ง ทุกการโจมตีระยะไกลทำอะไรมันไม่ได้ กลาโดเหวี่ยงดาบชี้หน้าเวอร์เทสไฟแล้วก็บ่นอะไรไม่รู้เป็นภาษาเอเลี่ยนราวกับว่ามันกำลังท้าดวลดาบกับเวอร์เทสไฟโดยบิ๊กเบิร์ดที่เชี่ยวชาญด้านวิชาดาบก็บอกว่าทักษะการใช้ดาบของกลาโดคมกริบยังกระบัดโตใสหากดวลกันตรงนี้มีหวังเวอร์เทสไฟโดนฟันจนขาดสองท่อนแน่เราควรถอยเพื่อไปคิดหาวิธีสู้พลิบตาเดียวกลาโดก็พุ่งเข้าประชิดเหวี่ยงดาบกระหน่ำฟันแล้วกระตืบเวอร์เทสไฟตะเกียกตะกายหนีก่อนจะแยกร่างแล้วตัดสินใจถอยทัพแต่เจ้ากลาโดไม่ยอมปล่อยให้ศัตรูหนีไปได้มันปล่อยไอพ่นและทะยานขึ้นฟ้าบินตามยานรบเวอร์เทสไฟกลาโดยิง beam โจมตีหน่วยเวอร์เทสไฟแยกกันไปคนละทิศบินหลบหลังก้อนเมฆอาศัยความได้เปรียบทางภูมิประเทศแล้วกระหน่ำยิงถล่มกลาโดจนมันดิ่งลงมาแมะกับพื้นโลกหน่วยเวอร์เทสไฟจึงอาศัยจังหวะนี้บินหนีไปได้แต่กลาโดยังไม่ลดละมันเปลี่ยนเป้าหมายและกำลังจะบุกไปถล่มฐานทัพหน่วยเวอร์เทสไฟตรวจพบเจ้ากลาโดกำลังตรงมาที่ฐานทัพด็อกเตอร์สั่งให้ทุกหน่วยเตรียมทำศึกเต็มอัตรารบทางด้านนักขับทั้ง 5 บิ๊กเบิร์ดบอกว่าวิชาดาบซามูไรของกลาโดพลิ้วไหวราวกับปีกผีเสื้อต้องเป็นซามูไรระดับปรมาจารย์เท่านั้นจึงจะหลบคมดาบเขาได้แต่เรายังมีวิธีลัดมีวิชาเก่าแก่ที่เรียกว่าโคโชกาชิเป็นการตั้งสมาธิและใช้ฝ่ามือประกบรับดาบของคู่ต่อสู้หากทำได้เราจะสามารถเหวี่ยงดาบของกลาโดทิ้งเมื่อไม่มีดาบกลาโดก็สิ้นฤทธิ์เราก็จะกำจัดมันได้บิ๊กเบิร์ดใช้โคโชกาชิได้แต่เขายังช้าเขารับดาบเจ้ากลาโดไม่ทันแน่บิ๊กเบิร์ดจึงจะสอนวิชานี้ให้สตีฟโดยระหว่างนี้มาร์ค ลิตเติ้ลจอห์นและเจมี่จะต้องบินไปทวงเวลาเจ้ากลาโดไม่ให้มันทำลายฐานทัพกลาโดมาถึงและยิงดาวกระจายโจมตีมันกวัดแกว่งดาบฟาดฟันฐานทัพจนพังยับโดยพวกมาร์คก็มาถึงแล้วและกระหน่ำยิงหัวรบถล่มกลาโดจะต้องทวงเวลามันไว้จนกว่าสตีฟจะฝึกโคโชกาชิสำเร็จได้ทางด้านสตีฟก็กำลังฝึกอย่างไม่ยอมแพ้มันเป็นทักษะขั้นเทพยากที่จะฝึกได้ในเวลาสั้นๆทางด้านกลาโดมันตรงเข้าประชิดแล้วกระหน่ำฟันฐานทัพโจมตีอย่างบ้าคลั่งบาเรียคงทนรับคมดาบที่เฉียบคมขนาดนี้ได้อีกไม่นานนักพวกมาร์คงัดทุกอาวุธที่มีออกมาสู้แต่ก็โดนสวนกลับด้วยดาวกระจายยักษ์จนเกือบดิ่งกระแทกพื้นกลาโดยังคงกระหน่ำฟันฐานทัพอย่างบ้าคลั่งบาเรียกำลังจะแตกแล้วและในขณะที่ทุกคนกำลังแย่สตีฟกับบิ๊กเบิร์ดก็กลับมาแล้วนั่นแปลว่าสตีฟฝึกโคโชกาชิสำเร็จแล้วยานรบทั้ง 5 ทำการประกอบร่างเป็นหุ่นรบเวอร์เทสไฟอีกครั้งทันทีที่กลาโดเห็นเวอร์เทสไฟมันก็พุ่งเข้าประชิดสองหุ่นรบตรงเข้าต่อสู้ต่างฝ่ายต่างไม่มีใครยอมแพ้กลาโดเหวี่ยงดาบตัดลำตัวเวอร์เทสไฟ เวอร์เทดไฟสวนกลับด้วย Chain Knuckle แต่ก็โดนฟันจนพังยับ เจ้ากลาโดพุ่งเข้าประชิดแล้วทะยานขึ้นฟ้าเหวี่ยงดาบโจมตี เพียงเสี้ยววิ สตีฟก็ทำตามที่ฝึกมาเมื่อตะกี้ เขาตั้งสมาธิ ใช้ฝ่ามือประกบรับดาบของกลาโด ในที่สุดเขาก็ทำได้ สตีฟเหวี่ยงดาบกลาโดทิ้ง จากนั้นก็งัด Laser Sword ออกมาใช้ ดาบพลังแสงที่มีสายฟ้าไหลเวียนอยู่ทั่วทั้งเล่ม กลาโดเห็นท่าไม่ดีแล้ว มันรีบวิ่งไปเก็บดาบ จากนั้นก็ยกดาบขึ้นตั้งรับการโจมตี ทันใดนั้นดาบของกลาโดก็หัก เวอร์เทดไฟผ่าร่างกลาโด จากนั้นก็ตวัดดาบแล้วงัดขึ้น สร้าง damage รุนแรงมาก จนกลาโดระเบิดแหลกเป็นชิ้นๆ ซาโดสแพ้อีกแล้ว ครั้งนี้จะต้องมีคนรับผิดชอบ ซาโดสสั่งประหารนายพลดราโก มันทำให้นายพลโกรธมาก ไหนๆก็จะตุยแล้วก็ขอสู้จนถึงวาระสุดท้าย แต่นายพลก็สู้ซาโดสไม่ได้ และโดนจับไปขังแล้ว ซาโดสยังมีอสูรเหล็กในสต็อกอีกเพียบ และเขาจะไม่ยอมหยุดจนกว่าจะได้ยึดครองโลก ก็จบกันไปแล้วครับกับ Voltes V Legacy เพื่อนๆรับชมแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นใต้คลิปได้เลยครับ และเช่นเคยครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆในช่องแมวบัง หรือจะสนับสนุนค่าขนมแมวเลียให้น้องๆก็สามารถจิ้มปุ่ม Super Thanks ได้นะครับ และเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไป และถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดกระผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย